มานี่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 มาดูอะไรเร็วดูอะไรเพื่อนๆมาดูอะไร นี่นี่นี่ ปัญหาใหญ่อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย หลุด ประตูหลุดลูกปืนแตกอีกแล้ว โอ้ซ่อมถังน้ำมันเสร็จประตูสไลด์หลุดดีนะไม่ไปหลุดกลางทาง นี่ครับปัญหาเกิดจากนี้นี่เพื่อนๆมาดู นี่เลย นี่ลูกปืนประคองมันหลุดฮะ ลูกปืนมันแตกครับ นะเดี๋ยวเราถอดไป อัดเปลี่ยนลูกปืนลูกใหม่ นะครับดีนะ ดีนะไม่ไปหลุดกลางทางแม่ เปิดมาตกที่บ้านประตูแม่สุดยอดจริงๆเดี๋ยวมาชมวิธีการเปลี่ยนกันครับ ลูกปืนเม็ดนี้นะครับเนี่ยที่มันหลุดออกมา เม็ดนี้นะลูกปืนมันจะมีกิ๊บล็อกนะครับ เนี่ยกิ๊บเล็กๆ พอชัดไหม นะครับก็แกะกิ๊บตัวนี้ออกมามันก็จะชักลูกปืนออกมาได้แล้วเราก็เอาลูกปืนไปวัดเทียบที่ร้านเนาะว่ารูในเท่าไหร่รูนอกเท่าไหร่แล้วก็มาใส่เปลี่ยนแทนที่นะครับส่วนตัวนี้มันจะไม่ใช่ลูกปืนมันเป็นแค่ลูกบังคับเฉยๆนะถอดประตูสไลด์ออกมาแล้วก็มานั่งถอดเปลี่ยนตัวนี้ ลูกปืนเม็ดหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ120 บาท นะครับนี่เลยเดี๋ยวเราก็ถอดไปซื้อตัวใหม่เอาอันเก่าไปเทียบแล้วก็ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนกัน นะครับนะหลังจากที่เราอัดลูกปืนเก่าออกจาก ชุด แกนเนาะนะครับ สรุปแล้วผมไปหาลูกปืนนะ ลูกปืนแบบเดิมเนี่ย บอกเลยว่า หาไม่ได้หายากอาจจะหาได้ก็ต้องเป็นสายรถโฟล์คโดยตรงนะครับนะสำหรับคนที่ใช้รถโฟล์ครถตู้เนาะ ผมก็เลยทำการ DIY นะครับ ก็เลยไปซื้อลูกปืนนะครับเพื่อนๆวัดรูในนะครับวัดรูในกับวัดความสูงของลูกปืนความสูงก็คือความสูงนี้นะฮะ ให้ได้เท่ากับของเดิมนะครับนะ ส่วนขอบนอก ก็คือนี้นะครับ ผมใช้ไซส์19 มิล นะครับ19 มิลเพื่อ จะได้ ไปล้างอันนี้จะเป็นชุดลูกล้อลูกปืนเดิมนะครับนะซึ่งมันจะเป็นลักษณะลูกล้อนะฮะ ไปล้างรูในนะครับรูในของมันจะเป็นอยู่ที่16 มิล นะครับล้างให้ได้19 มิลเพื่อจะเอามาทำการยัดกัน นะครับยัดเข้าไป นะครับเวลาไปล้างที่โรงกลึงนะครับ ไปล้างที่โรงกลึง บอกเขาด้วยนะครับว่าอย่าล้างทะลุ นะครับ ทำไมถึงไม่ให้ล้างทะลุเพราะถ้าล้างทะลุลูกปืนมันจะทะลุอีกฝั่งไปเลย นะครับล้างแค่เอาลูกปืนลูกเนี้ย ลูกปืนลูกใหม่เนี่ยยัดเข้าไปได้ นะครับนะ ก็เท่ากับที่ผมหาและเทียบดูแล้วนะครับก็คือ จะต้องซื้อความสูงของลูกปืนเบอร์เดิม รูใน เท่าเดิมนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะฟิต เกี่ยวกับการใส่กิ๊บล็อกด้วยแต่ขอบนอกเนี่ย ซื้อไซส์ความกว้าง19มิลมานะฮะพอดีผมไม่ได้หยิบเวอร์เนียมาก็เลยเอาเป็นตัวเลขเท่าที่ผมจำได้นะ19มิลแล้วมาล้างลูกล้อเก่าล้างให้ได้เท่ากับลูกปืนลูกใหม่นะคือ19มิลล้างเสร็จแล้วก็ยัดเลยง่ายๆนะครับ ยัดเข้าไปมันก็เป็นอันเดียวกันแล้วฮะ เนี่ยได้แล้ว DIY หมุน นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีใส่ว่าจะใส่ยังไงนะครับเพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้ยัดเข้าไปแล้วใส่ผิดด้านลูกปืนลูกล้อมก็หลุดดิไม่หลุดครับนะมันมีด้านที่ใส่ นะครับเดี๋ยวเวลาใส่นะด้านนี้จะเป็นด้านที่ผมกึงและยักบ่าไว้นะครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
นะฮะก็คือลูกปืนลูกในไม่สามารถทะลุมาฝั่งนี้ได้ เราก็จับด้านที่มันมีบ่ายักไว้เนี่ยยัดลงตานี้ แค่นี้ลูกล้อมันก็จะหลุดออกไม่ได้แล้วนะฮะ อันนี้ค่อนข้างจะฟิตนิดนึง นะหลังจากนี่ฮะมันเข้าแล้วมันก็จะหมุนได้ลื่นเหมือนเดิม นะครับ นะลักษณะเป็นอย่างนี้แล้วมันจะมีกิฟต์อยู่ตรงนี้นะครับเอากิฟต์ใส่เข้าที่เดิม แค่นี้เองแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ตัวนี้แล้วก็ประกอบได้แล้วนะเบ็ดเสร็จนะลูกปืน90 บาท ค่ากึงอีก50 90 50ก็140 บาทนะแต่ถ้าไปซื้อตรงรุ่นของรถโฟล์คอันนี้ผมไม่รู้นะราคาเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะแพงนะครับอันนี้เราก็ DIY ได้นะครับนะใครที่ใช้รถตู้โฟล์คแตงโมเหมือนผมนะครับถ้าเกิดอาการปัญหานี้นะครับ ยังไงก็ถ้าลูกปืนลูกล้อเก่ายังอยู่นะ DIY เปลี่ยนลูกปืนแบบผมได้แต่ถ้าบังเอิญมันหลุดลูกล้อแตกแล้วหายไปเลยอันนี้เพื่อนๆต้องจำใจไปซื้อลูกปืนตรงรุ่นของมันแต่ผมว่าแพงแหละนะยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมว่าติดตั้งเสร็จแล้วจะลื่นสไลด์ดีแค่ไหนยังไง
ครับมาถึงขั้นตอนการใส่ประตูนะผมลืมบอกไปว่าการใส่ประตูสไลด์คืนที่เดิม พี่ๆจะต้องถอดชุดตัวประคองรางสไลด์ด้านบนนะครับเป็นกุญแจเบอร์12ตัว ถอดออกแล้วถึงจะใส่ลูกล้อเข้าที่เดิมได้โดยวิธีใส่จากมุมด้านในนะครับ
อีกเอาอีก เอาอีก อ้าวเข้า เฮ้ยเข้าแล้วเว้ย เหลือข้างหลังแล้วตอนนี้อย่าปล่อยลงนะอย่าปล่อยลงนะเดี๋ยวขาล่างออก ไปรับหน้ารับหน้า รับหน้ารับยัง ยกไหม เข้าแล้ว
เออมันมีสปริงอะไร
ไอ้ยะ มา ไอ้ยะ
ดูลูกยางปิ้นออกมา
นะ
เนี่ยลูกยางปิ้นออกมาข้างล่าง
อ๋อนั่นเป็นงี้ตั้งแต่แรกแล้ว โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วกับการเปลี่ยนลูกปืนนะฮะ ค่าลูกปืน90ค่ากลึงอีก50เป็น140บาทนะจบกันเรียบร้อยกับ EP นี้กับการเปลี่ยนลูกปืนประตูสไลด์ ไม่ต้องไปสั่งตรงรุ่นบางครั้งตรงรุ่นก็ใช้ได้ดีแต่แพงหน่อยนะครับ DIY แบบผมก็หมดแค่140บาททำเองไม่เสียค่าแรง นะครับสไตล์ผมเองนะคนอื่นอาจจะทำได้ดีกว่าผมหรือคนอื่นอาจจะ บอกว่าสไตล์ผมไม่ถูกต้องอันนั้นแล้วแต่พิจารณาแต่ละท่านนะครับแต่สำหรับผมแบบนี้ ถือเป็นการประหยัด นะฮะเราใช้งานได้จริงนะครับนะสไตล์ผมเองยังไงก็ฝากกดติดตามรับชมช่องรถโฟล์ค DIY นะครับนะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ทราบข่าวสารของช่องผมไว้นะครับคลิปนี้จบแล้วง่ายๆเลยครับ มา ลื่นไหมลื่นไหม นะง่ายๆจบครับสวัสดีครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย